ืัอนี้เขาพามาสมัครระบบ TSW เนอะเป็นระบบแพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะสามารถสั่งไรายได้ให้กับเฮาได้มากมายมหาศาลถือพาสปอร์ตใดติกเอาประเทศนั้นได้เลยเนาะ ทีเเป็นแพลตฟอร์มที่มีหลายระบบเลยมี9ระบบให้เฮาสร้างรายได้เนาะสมัครฟรีนั่นเองเนาะใสใหมายเลขพัดสดอร์ตของเฮาซื้อแท่น้ำสกุลตรงตามพัสปอ p o r t นะจ๊ะเพราะว่าเฮาจะได้ยืนยันตัวตนในการหบรายได้พร้อมนั่นเนองเนาะอย่าลืมใส่วันเดือนปีเกิดพร้อมเนาะใสแหครบเบิเลยนะ ลำดับต่อมากับวันเดือนปีเกิดของเฮาใส่ให้ตรงเลยเนาะและอย่าลืมว่าเฮาต้องมี e mail, อีเมลเพราะว่าบริษัทจะส่งข้อมูลให้เฮาทางอ e ีเมลนั่นเองเนาะใส่อ e ีเมลให้ถูกต้องเนาะและหลังจากนั้นเปลี่ยนทุงเป็นทุงประเทศ o, เฮาเบอร์ประเทศเฮานั่นเองเนาะอย่าลืมมาใส่เบอร์โทรกับรหัสผ่านเฮาต้องจดไว้นะจ๊ะถ้าเฮาบ,บ่จดไว้เวลาเข้าระบบข้างเข้าไปเฮาจะลืมลเลยเฮาจะเข้าระบบบ่ได้น,น,นั่นเองเนาะสิ่งสาคัญคือเบอร์โทรกับรหัสผ่านหลังจากนั้นใส่ าบวกหมายเลขเนาะตามที่ขึ้นโซเลยว่ามีเลขใดเขากระกติ๊กข้าพเจ้ายอมหับเงินขายอ่านก่อนก็ดีเลยนะจ้าอยากจะหู้รายลยยาะเอียดก็อ่านได้เลยและติ๊กเข้าห่วมเป็นผู้ใช้แพลตฟอร์มสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วจ้า